พลังแห่งอาหารชีวิทยาศาสตร์จ่อที่บายไม่ได้ ความลับของชายวัย 160 ปีก่อนเสียชีวิตกลับกลายเป็นดังนี้ คุณรู้หรือไม่ว่าโรคเบาหวานสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว มีวิธีธรรมชาติในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดโดยไม่ต้องใช้ยา การฉีดวัคซีนหรือการผ่าตัด หัวใจหลักของวิธีนี้คือแอปริคอตสีแดงแห้งไร้เมล็ดตามธรรมชาติ รับประทานวันละ 1 เม็ดและภายในไม่กี่วัน คุณจะรู้สึกว่าหลอดเลือดของคุณไหลเวียนได้อย่างราบรื่น และความชาที่มือและเท้าจะค่อยๆหายไป หากระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเกิน 7 คุณอาจรู้สึกเหนื่อยกระหายน้ำ และคันผิวหนังหากระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเกิน 10 คุณจะรู้สึกเวียนหัวและง่วงนอน การบริโภคแอปริคอตแห้งสีแดง 2 ชิ้นต่อวันคุณจะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า แอปริคอตแห้งสีทองที่ปราศจากสารเติมแต่งนี้อุดมไปด้วยกรดอะมิโนและเส้นใยอาหาร และเป็นอินซูลินตามธรรมชาติ ไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเท่านั้น แต่ยังดีต่อสุขภาพหลอดเลือดอีกด้วย สัมผัสกับอาหารเพื่อสุขภาพที่น่าทึ่งนี้ทันที โดยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างลงมือเลย เพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ด้านสุขภาพของธรรมชาติ